วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมหลังจากเมื่อวานนี้ น้องรถได้ไปโดดซอง ที่สนามเป็นครั้งที่สอง ซึ่งก็ทำเวลาได้ดี ขึ้นเล็กน้อยกว่าครั้งแรก คือทำได้ 1.34 เช้านี้มาก็เลย มาออกกำลังด้วยการทอดเบาๆ หลังจากที่ใช้กำลังไปในการโดดซองเมื่อวานนี้ ก็ยังเป็นจ็อกกี้ประจำอีกคนหนึ่งคือกิติโชค ซ้อมให้ กลับมายังกินข้าวกินหญ้าได้ดีอยู่นะครับน้องรถ เช้านี้ก็ดูกระปี้กระเป๋า ตั้งหน้าตั้งตาซ้อม เป็นปกติ